สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟัง ยายไพศรีฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะ คู่โต๊ดสองโตเทิงว่าซั่นพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดผมเป็นคนโชคดี ลองเบิ่งพี่น้องค่ะ งวดนี้เป็นงวดแรกเด้อ ยายไพพ้อเลยเอามาให้เบิ่ง มาเบิ่งว่าเพิ่นจะเข้าบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า 43 44 53 และ 54 อยากบอกว่า 53 น่าจะมาแฮงกว่ากันเนาะ ต่อไปเลยจ้าพี่น้องค่ะ สามตัวบนระยะสั้นว่าซั่นพี่น้องค่ะ เอาแคปหน้าจอ มีอยู่ที่แปดชุดเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอ 774 775 784 785 947 เอ้ย 974 975 984 985 นะคะ สำหรับแนวทางสามตัวบนแขนๆ ว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า 10 ล่างสำหรับแนวทาง ส.สนามบินน้ำเนาะ งวดที่แล้ว 4 กับ 0 มา 0 นะคะ งวดนี้ 6 กับ 8 6 กับ 8 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง เอามักกะจวดจ้าดนำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะ หน่วยล่างบาดที่นี่ งวดที่แล้ว 2 กับ 0 มา 2 เนาะค่ะ งวดนี้ 1 3 9 มึงหัน 8 กับ 6 นะคะ 1 16 61 63 69 81 83 89 แม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแอดเพนเพนพารวยว่าซั่น แนวทางใต้เด้อว่าซั่นพี่น้องค่ะ เด่น 1 กับ 6 16 19 เนาะค่ะ เน้นๆ สุดๆ ก็คือ 16 61 ว่าซั่นพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะ อาจารย์เด่นว่าซั่น ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ายายไพเสียงแหมบเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหวัดค่ะ ยังบ่ทันได้หายดีปานใดเนาะ มาเบิ่งสามตัว 593 93 35 และ 59 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสรุปเด่นบน เจ็ดสำนักให้ 0 ว่าซั่น เก้าสำนักให้ 3 สิมา 03 บ่พี่น้อง เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้หวยชุมแพ เด่นล่างงวดที่แล้วเด่น 0 งวดนี้เด่น 2 ว่าซั่น 2 อะไรดี แต่ว่ายายไพดับ 2 ล่างเด้อพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดตะนะคะ มาเบิ่งสองตัวล่าง 1 กุมภา 29 27 และ 22 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นสายเหนือ หน่วยเหนือ เพิ่นบอกว่า 1 ว่าซั่น แนวทางหน่วยเหนือนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ มาเบิ่งแอดปันปันบอกว่าคู่โต๊ดบนว่าซั่น 8 กับ 9 มาตัวใดตัวหนึ่งเด้อว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้ล่างตรงเหนือเมฆนีออนเนาะค่ะ โดนๆ พ้อเทื่อหนึ่งเนาะ 04 05 06 94 95 และ 96 ยายไพอ่านผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัย เฮ็ดอีหยังบ่ถืกอกถืกใจขอโทษขออภัยหลายๆ นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ มาเบิ่งสูตรนี่ เด่นบนนะคะ เด่นบนสำหรับแนวทางของแอด ส.สนามบินน้ำเนาะ 2 3 4 5 1 นะคะพี่น้อง น่าจะมาครบบนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี่ เงินเทวดาผู้ใดสิบ่อยากได้ว่าซั่น เด่น 6 บนนะคะ เพิ่นบอกว่า 6 2 5 2 5 2 6 5 6 ข้างล่างก็เด่น 6 6 0 6 9 68 บนกับล่าง 24 36 48 49 และ 54 นะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะ บาดที่นี่ สูตรนี่เป็นแนวทางของแอด อ่านชื่อบ่ จำชื่อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เด่นหลักร้อย เด่น 8 ว่าซั่นพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะ เด่นหลักร้อย เด่น 4 กับ 9 เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า รัฐบาลไทยลุงหนวดว่าซั่น เด่น 3 30 38 เน้นๆ 35 กัน 31 131 เม็ดเดียวแขนๆ 358 พะนะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ค่ะพี่น้องคะ แนวทางขนมไทยว่าซั่นพี่น้อง งวดที่แล้วมา 972 เนาะ งวดนี้ 247 248 278 478 เน้น 24 28 48 กับ 78 พะนะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งค่ะ ขวัญใจมหาชนว่าซั่นของแอดจิตนะคะ เด่นล่างว่าซั่นพี่น้องคะ เลขเด่นสุดคือ 04 16 74 84 และ 96 นะคะ ตัวรองว่าซั่นพี่น้องคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ขนมไทยเลขเด่นบนงวดที่แล้วเด่น 7 งวดนี้เด่น 5 นะคะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้ว่าซั่นพี่น้อง ฟันธงอาจารย์กิมเคยนะคะ ข้างบน 51 54 ข้างล่าง 96 กับ 41 ว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแอดลุงธรรมนะคะ เพิ่นบอกว่าเด่นชนอยู่ที่ 863 เลขเด่นนะคะพี่น้องคะ 863 63 83 และ 68 สองตัวท้าย 36 96 และ 16 แอดลุงทำเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ เพิ่นบอกว่าสองหางแตกว่าซั่น งวดที่แล้ว 20 21 มา 20 เนาะ งวดนี้มา 02 นะคะ งวดนี้ 45 46 มาตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ต่อไปเลยจ้า เหนือเมฆนีออนนะคะ สามตัวบนนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้เลยนะคะ จวดจาดได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อย โดนๆ พ้อเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า 11 12 17 19 เพิ่นบอกเน้นๆ 16 18 816 เนาะค่ะ สามตัว 616 612 817 819 และ 611 เพิ่นมัก 1 บนนะคะ สำหรับแนวทางแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้แนวทางสูตรนี้ว่าซั่น ลักกี้มักเด้อ 83 ล่างว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปแอดมาตัวค่าว่าซั่นพี่น้องค่ะ มาตัวค่าบอกว่าชุดเต็มเด่นบนล่าง 8 กับ 4 ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 82 87 68 41 04 870 810 248 และ 448 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้เป็นแนวทาง สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดอันเสือคิม งวดที่แล้วเข้าคู่โต๊ดนะคะ แล้วก็เข้า 297 ตัวโต๊ดนะคะ มาตามต่อจ้างวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งคู่โต๊ดอาจารย์เสือคิมค่ะ เพิ่นบอกว่า 53 เนาะพี่น้องเนาะ เอาเพิ่นไล่ยาวเลยพี่น้องค่ะ จาก 053 ฮอด 953 เนาะค่ะ เอาลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เข้าสองงวดติดแล้วเนาะ งวดที่แล้วฟัน 60 งวดที่ว่าออก 06 60 นั่นแหละพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะ เพิ่นบอกว่าดับล่างสายแข็ง 9 บ่มาแน่นอนว่าซั่นพี่น้องค่ะ แอดสตางค์ แอดเทพบัลลือ แล้วก็แอดอีคิวเนาะค่ะ ดับล่าง 9 เนาะ ต่อไปเลยจ้า คู่โต๊ดอาจารย์เสือคิมนี่แหละพี่น้องค่ะเนาะ อ่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ ปิดท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะ งวดที่แล้วมาบนมาล่างนะคะ งวดนี้ 553 98 416 สำหรับแนวทางเลขตารางอาจารย์เสน่ห์เนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า